โอมือชเปว่ามือกาพาติปือโพแวโพก็กาตนิญาไปเฮเลพาตินัวเดในนุวัฒนาสัตดำรง อาซีโอเลแม่หมีตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปางจังหวัดลำปางแต่ไปให้กว่ากว่าบาคาเลพาตินูอาตาโอมู เลตาโอดอตากะแทกะตอเก อ่าตาคลีตาซาคือคลีหน่วยคลี มสาสกอ เลอเพื่อพิพาลอเนอ อาแค่อีนี้อเวตเนมาขีมาคือเลบาบาชาเดเวกตอเกตาคลีตาซาดิ ดา ปกเล็กกว่ากว่าเลอัตตาดอตลาเลอากแทกตอเกเวเสตภา แค่ในพตินูแลเลอัตตาลอบุเนาะ อ่าแค่นี้เนี่ยพตินูแฮปเปิดตื้อเลออสัวลิมอปกเล็กกว่าดอกอาตาสุลอได้ที่ อากตาอุเปมีเปมี แค่นี้เนี่ยสักแลดึกกว่าว่าเล อัตตาสุตาพละ
ไอ้ใช้ตะไคร้แล้วก็
แต่เล็บกันยากอติ
สแคบโบ
อ่าสแคปโปอีกคันเนี่ยสแคปโป แล้วสูออตาเวลอ
ข้าดาวสามมือ
อ่าอีคันดอกคือซาเอออาซาโอเนอาซาโอลิเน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 
เราเสา
เอออีใครประกอบเลยเดริซาเนาะก็ได้เดริซา แล้วแล้วก็คือรัติแล้วแล้วกว่าแล้วก็คือโอเปมีแหละ
อีกคือ
อ๋ออีกาคือเนาะก็ไว้แล้วคือ โซก็ไว้แล้วเผือก
ข้าหน่อยสิ
เออหน่วยเสเนี่ยเออหน่วยเสว่าทุโดทอราระอ่าคาสกุยโอเจ
ก็
คราเออสกอยสกอ เออสกอทุพัดโดลีดายาซาอุลซอรี เออสกอโอ
ข้าสกอข้าแล้วสกอข้าอีก
เออสกอข่ายแค่สกอข่า
อืมแต่แกจะสี่เจ้าแล้วก็นี่
แกตสิกูเจเนาะแกปกอแกตสิกู
ข้ามุสา
โอ้มุสา มุสาคาเนี่ยเซออลิเจอี พาโดญาลี
不要。
แต่กว่าเลยปาราเอ้ยปาราโอ
我那是开到门开了。
บุเคสาโอเจไรบุเคสา
我们知道我们可以，我那个给帮啊，那都给没得找的。
คาเรเนจปา เนจปาโอเจโอ้ยคาลูเคซ่าไอ้ลูเคซ่าตัดดอทอลซอดิ
你看路，来，还那个拉这个，他是怕给我这样。
อ๋อไม่เวดา อาโรดิซอเลอากกาทอเวซี ไอ้ใครปุถสาตาเคซิลีอเวดาเลดโจลี สักสุลเกเวเลซอระ ใครสกเล
红松，
ห้องสูงกว่า
嗯，你看好不？好，反正我拍一肉过。
เอ้ยข้าหอวอพระอีเหลืองโอเจ
嗯，你看谁去？
ใครเสเช ตินัวตาอุมูเนละตาอตาอเนเนอเวตบับเปียเวบาอาตาอุญก็มีผ้าอุดตาดตาลาตะคาเจตะคาเจตะกอดตะกอตะหาดตะหาเนอเวเลคือเดียเวดาพีอี ก็มาก็ก็มาหาเนาะอเวตบับเปียเลโซอาตาบาอเวตบาเลโตเลทาบา เวเมื่อเวดาเลอาตาดาเว အခုနေတဲ့ အကဲတာလေအရေကတဒါကဲဒိုလေအာပပနာနာလေပူဖိုဝဲဖိုဆုညာပါ ဒီဆလကအောကထက်ကတော်ကေတာခလီတာဆာဒါဝဲပဘီဒါ အကဲတာလေ အတလတိုလထားပါဒေါ်လာကဲကေတာကတော်ကေတာခလီတာဆာမေဝဲတာလေအရေနေလော။